มาเด้อุ้ยคูณ9แล้วคุณผู้ชม ขอไหลต่อ อุ้ยอุ้ยเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย 3,000 คุณผู้ชม ไหนพอไหมอุ้ย900เอาเรื่องจัด มาอุ้ยแล้ววายเต็มหน้าคุณผู้ชมช็อตนี้เท่าไหร่ 14,000 ครับคุณผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับเกม Guardian Wealth อีกแล้วฮะเกมของค่าย AMB Slot นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา วันนี้ผมจะมากับทุน 5,000 บาทนะครับ ไปครับลุยกันเลยฮะขอ bet หนักๆรอบนี้ เล่น bet 100ไปเลย ไปครับ ขออย่างเดียวขอ free spin เข้าผมจะดีใจมาก ดูทรงแล้วเปิดมาขนาดนี้ เกลือแน่ๆ160 5อัน แจกหน่อยแจกหน่อยขอปังๆหน่อยครับรอบนี้ มา3ตัว ขอ scatter เข้าหน่อยมา100ครับ ซื้อ free spin โอ้โห เดี๋ยว ผมว่าผม ทำ challenge ซื้อ free spin ดีกว่า50 บาทซื้อเท่าไหร่ 2,500 เอาไงดีอะ 2,500 นะคุณผู้ชม จัดไป 2,500 ถึงไหนถึงกัน ปั๊บ5ตัวครับ อุ้ยแล้วเข้า6ตัวช็อตนี้ สวยจัด12ครั้งครับ ลุยเลยฮะ เปิดมาครับคูณ3สวยคูณ5แล้วฮะช็อตนี้ แล้วคูณ7แล้วครับ มาเลยอุ้ยคูณ9แล้วคุณผู้ชม ขอไหลต่อ อุ้ยอุ้ยเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย 3,000 คุณผู้ชม super mega win ครับสวยจัดตอนนี้อุ้ยแล้วคูณ15ไปฮะ แล้วคูณ คูณ17แล้วครับคูณ19ต่อมา ขอไหลต่อ โอ้โหคูณ20เข้าท้ายเข้า มาดิ เท่าไหร่ฮะ โอ้ 4,700 คุ้มนะคุ้มนะ เอาเรื่องจัด นี้ผมขออีกรอบแล้วกัน จัดไป มาเด้ ขอแบบปังๆแบบเมื่อกี้เลย ลุยเลยฮะ ไปครับ เปิดวายมาคูณ1ครับ คูณ2ขอสวยๆหน่อย มาดิ สวยจัด ขอตัวแพงขอตัวแพง ขอตัวแพงเข้าหน่อยเพื่อน โอ้โหอย่าบอกนะว่า โอ้รอบนี้เกลือ ไม่เป็นไรครับ รอบนี้เกลือแต่ไม่เป็นไร หมุนต่อนะครับเบ็ดร้อย เบ็ดร้อย ไปลุย ไปครับหมุนธรรมดาไปก่อนนะอุ้ยแล้วเข้า free spin ครับคุณผู้ชมแล้วเข้า free spin ครับไม่ต้องซื้อเลยหยอดช็อตนี้ ลุยเลยครับ ขอปังปังขอปังปังแต่เหมือนจะพังนะทรงเนี้ย อ้าว ไหนพอไม่อุ้ย900เอาเรื่องจัด มาอุ้ยแล้ววายเต็มหน้าคุณผู้ชมช็อตนี้เท่าไหร่ 14,000 ครับคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด กี่คูณเท่าไหร่อ่ะคูณ8ป่ะอุ้ยแล้วคูณอีกแล้ว 1,800 มาอีกแล้ว โอ้ my god แล้วมาอีก1,000แล้วครับ รัวๆช็อตนี้รับซับรัวๆไปเลยฮะขออีก มาอีก 1,700 โอ้ my god เอาเรื่อง คุ้มแล้วอย่างเงี้ย 20,000 คุณผู้ชม อุปะ 20,000 นะ ของแท้ ผมเพิ่มเบ็ดเลย ขอเบ็ดสัก500ไปครับ นี่นะถ้าเบ็ด500แล้วมันเข้า free spin นะจะเท่าไหร่กันแน่ ครับ ครับโอ้ย4ตัว มาขอ free spin เข้า มาหน่อยมาหน่อย3ตัว3ตัวอีกแล้ว มาหน่อยเพื่อนโอ้โห4ตัวขาดไปช่องเดียว ไปครับ ไม่มา ไม่มา ไม่มาโอ้โหวาย ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่า กำไรแล้วอ่ะ โอ้โห แน่นๆเนี่ย เน้นๆเลย ช็อตนั้น 20,000 โอ้โห สุดจัด เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ